การที่มันจะดำช้าดำเร็วเนี่ย ผมเชื่อแน่ครับหลายๆคนคงสงสัยแหละบางคนก็ดำบางคนก็เทาๆบางคนก็แบบสีเข้มปื้ดไปเลย แน่นอนอยู่แล้วครับ ปัจจัยแรกก็คือแรงกดในการใช้งานครับ ถ้าหลายท่านนะครับ เปิดโรลออนออกมาปั๊บสเปซเลยครับสเปซอย่างนี้ ถูเข้าไปถูเข้าไป อย่าลืมนะครับรักแร้เรานะครับ ถ้าหากเราแบบถูแรงๆนะครับ อย่าลืมว่ามันไม่ใช่แผ่นไม้ครับ มันเป็นแผ่นหนังครับ ถูแรงครับ รับรองครับ ไม่ถลอกก็คงต้อง burn ครับ แน่นอนใช่ไหมครับ ข้อที่2นะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวของโรลออนเองเนี่ยเมื่อผ่านการใช้งานไปแล้วครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าสารระงับกลิ่นกายที่ค้างนะครับ บริเวณลูกกลิ้งของเรานะครับ มันแห้งได้นะครับ เพราะถ้ามันไม่แห้งเนี่ยมันเปียกตลอดเวลา มันคงไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องครับ มันแห้ง พอมันแห้งเสร็จปุ๊บทำให้ลูกกลิ้งมันล็อก พอมันล็อกเสร็จปุ๊บแล้วเราไม่สนใจตรงลูกกลิ้งเลยนะครับ เวลาที่เรามาใช้งานถูอย่างเงี้ย แน่นอนอยู่แล้ว มันก็ทำให้เกิดการเสียดสีที่รุนแรงครับ เลยทำให้ดำเร็วขึ้นครับ ประการที่3นะครับ เราต้องรู้นะครับว่าในส่วนผสมของโรลออนเองนะมันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมหรือไม่นะครับ ถ้าหากมีนะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเราอาจทำให้เกิดการไหม้ เกิดการแสบบริเวณใต้รักแร้ได้ ข้อที่3ครับ มีน้ำหอมครับ อาจทำให้เกิดการแพ้ การคันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเกิดแบบนี้ขึ้นรับรองครับว่าดำและเร็วอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับ ของคนที่ใช้โรลออนที่มักไม่ค่อยทราบนะครับ ก็คือการเกิดกลิ่นตัวที่เกิดจากการใช้โรลออน อันนี้ผมจะเน้นย้ำทุกครั้งนะครับสำหรับคนที่ใช้โรลออนเนี่ยว่าทำไมยิ่งทายิ่งเหม็นนะครับ เพราะว่าหลังจากคุณใช้แล้วนะครับ หัวลูกกลิ้งคุณอ่ะคุณต้องควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยทุกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำความสะอาดนะครับ ตัวของเชื้อแบคทีเรียเองเนี่ยถ้าหากคิดสภาพดิถ้าหากโรลออนนะครับมีการใช้อยู่สม่ำเสมอตลอดเวลาและใช้หลายคนต่อเนื่องนะครับ มันก็ทำให้แบคทีเรียแต่ละคนมีปริมาณไม่เท่ากันนะครับ ต้องเข้าใจก่อน ผมเนี่ยอาจจะมาสักล้านตัว แต่ถ้าเผื่อว่าพ่อผมเนี่ยตัวใหญ่กว่าผมอย่างฝรั่งเนี่ยตัวใหญ่กว่าผมแล้วใช้ร่วมกันเนี่ยเขาอาจจะมี4ล้านตัวครับ เมื่อเกิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะทำให้เกิดการสะสมบริเวณที่สารระงับกลิ่นกายครับ และทำให้เกิดปัญหาคือเวลาที่เราใช้โรลออนระงับกลิ่นกายเนี่ยกลายเป็นโรลออนเหม็นขึ้นมาครับ และทำให้เรารู้สึกว่าดับกลิ่นกายไม่อยู่ครับ ดังนั้นนะครับใช้โรลออนหากใช้ดีๆ ก็ไม่ทำให้รอยดำนั้นเกิดขึ้นเร็วครับ หากเราใช้อย่างดีและถูกวิธีด้วยนะครับ